白痴啊！
ฮัลโหลโอ้ย要出去玩啊要玩水บ่จะไปเล่นน้ำเหรอครับ ฮะ ไปเล่นน้ำเหรอ เอาเอารู้รู้จ้อย
อ่าหน้ากันแบบ
วันนี้แอนซีลงไปเล่นน้ำได้พี่น้อง ฮะ
นี่เอาเต้นหนูอ่ะ
เร็วๆ ไปเล่นน้ำกันไหม
เราบอก
ไปเล่นน้ำ
น่ารักบ่
บ่
ขาวขาวบ่
เออ
ดำดำบ่
ไปเล่นน้ำค่ะ น้ำมันเชี่ยวแห้งนะคะพี่น้องแอนตองเตรียมนี่ไปน้ำค่ะ เสื้อเสื้อชูชีพต้องใส่นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะลอยอีหลงอีหลงไปถึงไหนก็ไม่รู้ <laughs> ลอยไปหอดเมืองไทย เอาอะไร เอาอะไร ฮะเอาอีหยังกระดอกกระเดียจ้าเดี๋ยวลงน้ำบอกฮะนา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 เร็ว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 เอาเอาเอาเป็นยัง ฮะ
我这，我这个呢？嗯，
ขี่กระปอมค่ะพี่น้อง เหมือนจะเป็นอีกัวน่า แต่ไม่ใช่อีกัวน่า เพราะว่า เออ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 โอ้ยเล็บเงาค่ะ เพราะว่าปกตินี่ อีกัวน่ามันจะ ตัวใหญ่กว่านี้เนาะค่ะ อันนี้เบิ่งจังนึงมันก็คล้ายๆกับมันเบิ่งพี่น้อง เบิ่งจังนึงคล้ายๆกับแง่ค่ะ แง่บวกกับขี่กระปอม เป็นสัตว์เลี้ยงอีกชนิดหนึ่งค่ะเพิ่นเอามาเลี้ยง มันก็เชื่องเด้ค่ะ เชื่องมาก 来来来，你跟人家讲一下，呜呼呼呼呼，跟人家讲一下，大爷，สวัสดีครับ不用怕了，它不会咬人。你看它那么乖。不要用那么大力哦，它会痛。用轻轻摸就好了。嗯，轻轻摸。它很乖啊。อย่างนี้คือโกรธนะคะแหมโกรธโอ้โหพองตัวใหญ่เลยเป็นไงโอ้ย很生气啊，这样子很很生气哦，โอ้ย <laughs> 很生气啊，没有人理他，很生气，
消气，消气，进去消气。
对，他不要玩水了哈，应该。应该他喜欢在树上。พี่น้องค่ะ พอดีได้แหมาอันหนึงค่ะ พี่น้องแหใหม่ๆเลยค่ะสิเปิดซิ่งแหค่ะ พี่น้อง มาเบิ่งว่ามันสิได้ปลาบ่เด้ออยู่นี่เห็นเขาบอกว่ามีปลาค่ะอยู่แถวนี้
Rồi nó nó giận giận ghé mình bấm cái.
ซื้อโทร
Trời ơi, cái giống cà đá bự.
อ่ะ ปลาคอไง แล้วก็ในไต้หวันอ่ะ
可能跳到石头上面，我们就是旁边有石头的地方，其实他那个一跳过来，拔两下，其实就过来。我婆婆家。
对啊，遐有一粒石头啊，欲跳落爱小小看。
你毋通，你毋通收输恁某哦。转来啦。
哥哥。
死掉了。
真的真的不好教，老人家跟他讲脚不要听。
过过过过过过。是啊是啊是啊。
ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วเด้อค่ะพี่น้องฝนตกอีกแล้ว มาฝูซันยามไหนฝนตกประจำเลย มาสองเทือกับฝนตกสองเทือค่ะฝนดีแห้งค่ะอยู่เขานี่
哎。
แต่ว่าเด็กแก่งของเฮานี่ก็ยังเล่นคือเก่าค่ะบ่ย่านฝนฝนตกฝ่าห้องก็เซยเลยค่ะพี่น้อง เย็นค่ะพี่น้องอู้เย็นมากฝนจะตกค่ะตอนนี้ ทั้งเล่นน้ำฝนทั้งเล่นน้ำฝนตกแห้งแล้วค่ะพี่น้อง เล่นน้ำน้ำกันค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวขอช่างที่งูไปแล้วค่ะพี่น้อง 好玩吗？
台湾。我当去抽水，不拢行到拍死。
一朋友在
你会无阿对吧？
买十对才予你学了就这边。
我有鼓风机啊，要不要？吹吹那个木炭啊。
下雨啊！来来，大一定要。
等下等我该你弄啊。
那个例如啊，冰箱。
等下雨停再下去。
佮你崁了。
新的爱家己崁啊。
哎，这这边这边。
OK OK，
过一下肚子。
你要拍小哥啊，前凸后翘。
要要拍这个。
我嘛有啊。
刚刚好这朋友咬没下，
然后我就说那个
真的很倒霉啊，
拉开
好可怜哦。
那个边布哦，刚好两边勾着，中间就不会有水。哦，懂我意思吗？
开开彼个开开小飞机的，
小飞机。
我欲甲向交办。
你你留去车哦，你摆来。
大哥拜拜，拜拜。
拜拜，不要紧的啊，不要紧的啊。
好，慢慢慢。
老板，我喜欢你的电风的。在楼下有跳蚤嘞。
楼下。
楼下，可是我们想说野狗的关系啦，因为刚好那天有有有一只野狗来，
哦，底下。
哎。
盖起来。
鱼头，龙虾
本来就爱黄啊，这马火奇怪欲黄，
啊，这个
伊个脏
为什么呢？你问题那么多，
懂不懂啊？
可以去就好了，你怕什么了？不会。
等一下他没弄好，他一定说你的手机有问题。
不会不。
这个一定漂亮，不好。
好，还没还没好，还没好，还没好。
落赛啊，落赛啊！
共你讲你，
啊，你火无够咸啊？
啊无盐，等下拄仔想讲火火伤大，佮你看下跤火拢无啊。
这比萨顶头也有法度，你按呢囥去。
你听有无啦？
他在讲什么我也听不懂。
苏胜，苏胜说
他有问题。
问姐姐啊。
哦，你讲
为什么拿姐夫的？我不好用，我再跟你讲。